What if?
สวัสดีครับ PR Spirit นะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับของใหม่อีกแล้วนะฮะ เอาล่ะ วันนี้จะเป็นของชิ้นนี้ก็คือ นี่ captainamerica แบบซอมบี้นะครับ จากซีรีส์แอนิเมชัน What If มัน Marvel Legends นะครับ นี่ กำลังฮิตเลยนะช่วงนี้ ซีรีส์ชุดนี้นะครับ นี่ What If เป็นซีรีส์ของ Disney Plus นะครับ นี่ ตอนล่าสุดเลยนะ EP ที่ 5 นี่ครับ จริงๆแล้วผมยังไม่ได้ติดเลยนะ แต่ว่า เห็นว่ามันน่าสนใจดี ในเวฟนี้มี 7 ตัวนะฮะ โดยตัวแรกนี่เป็น captainamerica ซอมบี้ตัวนี้จะไม่มี buff มาให้นะครับ แต่ส่วนเบอร์อื่นเนี่ย1 ถึง 6 จะมี buff รวมกันเป็นตัวนี้เลย The Watcher นะครับ ใครเป็นแฟน Marvel ก็น่าจะพอรู้นะว่าเป็นยังไง นี่ เห็นแล้วมันน่าสนใจดีนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยดูเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ ในเซตนี้เรานอกจากได้โมเดลแล้วยังมี นี่นะฮะ คือ โล่ของ captainamerica ดู detail ของมันนะครับ นี่มีรอยเลือดนะ เป็นสีออกม่วงๆนะครับ เจ๋งดีนะ ปกติผมเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ซอมบี้อยู่แล้วนะ ยิ่ง captainamerica marvel อะไรเนี่ยมีซอมบี้ผมซื้อโดยไม่ทันได้คิดเลยครับ ซื้อเลย มาดูกันใกล้ๆนะครับ กับ captainamerica ตัวนี้ นี่โหดูสิ มีความเลือด นะครับ นี่ สายตัวนี้ก็ขาดออกมานะครับ ตาลอยใช่นะ ไม่มีตาขาว เนื้อตัวเป็นออกสีฟ้าๆหม่นๆนะฮะ แต่ในกล้องมันจะดูสว่างนิดนึงนะ ดูนี่รายละเอียดของเขานะครับ ที่ส่วนแก้มนี่ทะลุเข้าไปด้านในเลยนะเนี่ย มันโดนกัดกิน รายละเอียดดีมากเลยครับ นี่ มีซี่โครงนะ โอ้โห ก็เป็น ลึกๆเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่ ก็ ส่วนนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เหมือนแบบ เลือด นะ นี่ที่ผมชอบไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือตรงช่วงขาเนี่ยครับ มันทะลุได้นะ ตรงนี้เป็นกระดูกนะ มันทะลุด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ดูนี่นะ ปึ๊บ ดูเห็นไหมครับ นี่ ตรงส่วนนี้นะฮะทะลุออกไปเลย นี่ดูสิสองข้างเลยนะฮะนี่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับ ทำดีมากเลยนะครับ ช่วงขาข้างนี้ก็ รองเท้าหายไปแล้ว <laughs> นี่ เป็นกระดูกใครที่ไม่ชอบสยองขวัญนี่ ผ่านได้เลยนะ <laughs> นี่นะโอ้โหทำมาสมจริงมาก มีรองเท้าข้างหนึ่งรองเท้าหายข้างหนึ่ง ถุงมือ นี่ฮะ จุดขยับก็คือทั่วๆไปแหละครับ เงยหน้าได้สุดประมาณนี้นะครับ ก้มหน้าได้ หมุนหัวได้ปกตินะฮะ ขึ้นอย่างนี้เลย แล้วก็ ยกแขนได้นะครับ กึกกึกเลยนะฮะ นี่ ตรงนี้หมุนได้ นะครับ ข้อมือได้นะครับ แล้วก็เสื้อตรงนี้มันจะจัดมุมนี้แล้วเสื้อมันกระดกนะ ดูไม่ค่อย สมจริงเท่าไหร่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็น งอได้สองขยักนะครับนี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ดูข้อมือ นี่ ส่วนเข่าก็ยกได้นะครับ คือไม่ต้องห่วงเรื่องจุดขยับของ Marvel Legends เลยนะฮะงานเขาจุดขยับเยอะมากของ Hasbro เนี่ย นี่ น่ากลัวดีเหมือนกันนะเนี่ย ส่วน ด้านหลังนี่นะฮะถอดได้นะครับแต่ถอดยากนิดนึงนะฮะ ไม่ถอดแล้วกันนะ <laughs> มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เป็นกระดูกเลยนะฮะตรงส่วนนี้ มีรอยกัดด้วยนะตรง เบลข้างหลังเขาครับ รายละเอียดดีมาก นี่นะฮะผมว่ารายละเอียดเขาทำมาได้ดีมากเลยนะครับก็เลย ซื้อมาโดยไม่ลังเลนะครับตัวนี้ ซื้อมาจากแอป ขายของออนไลน์นะ ราคาเต็ม900กว่าบาท แต่โปรโมชั่นช่วง99นะครับโดนเหลือไป700กว่าบาทเอง ของใหม่ล่าสุดเลยด้วยนะครับ ใครสนใจลองไปดูได้นะครับนี่ แล้วก็ใส่โล่เข้าไปเราต้องถอดมือออกก่อนนะครับ นี่นะฮะ ถอดมือแล้วก็ใส่ โล่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่มือเห็นในซีรีส์ตัวอย่างเหมือนจะว่า ตัวนี้ถึงจะเป็นซอมบี้ก็ยังมีความฉลาดอยู่นะครับ ไม่ได้ เชื่องช้านะสามารถ ปาไอ้นี่ได้ด้วยโล่ได้ด้วยนะครับ นี่ การยืนก็ ยืนได้เลยครับ จุดขยับเขาดีแล้วก็ ของดีมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ